ราชภัฏกาญจัดยิ่งใหญ่ดนตรีในสวน H.M. Song เทิดพระเกียรติ อัครศิลปินรัชกาลที่ เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อว ส่วนหน้า ร่วมกับกระทรวงอว จัดกิจกรรมดนตรีเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ เก้า โดยเน้นการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถ ในฐานะคีตกวี และศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารเรียนรวมและอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้จัดพิธีเปิดโครงการดนตรีในสวน H.M. Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ อย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พจนีสุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธประทีปวรการ รองอธิการบดี ได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นเครื่องแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจในด้านดนตรี โครงการนี้มุ่งเน้นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงในพระปรีชาสามารถด้านดนตรีที่ชาวโลกยกย่องถึงพระองค์ท่าน ในฐานะคีตกวี และได้รับการถวายพระราชมัญญาว่า อัครศิลปิน ซึ่งพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงที่มีคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมไว้มากมาย และบทเพลงเหล่านั้นยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการบรรเลงดนตรีสากลเพลงพระราชนิพนธ์ โดยนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และนักศึกษาสาขาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งได้ถ่ายทอดบทเพลงอันไพเราะ และแสดงคุณค่าของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความซาบซึ้งและรำลึก นอกจากนี้ยังได้จัดนิทรรศการโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ที่ได้นำเสนอเรื่องราวและพระราชประวัติในด้านดนตรีและศิลปะของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้เข้าร่วมงาน โดยพิธีเปิดได้รับความสนใจจากนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี นางสาวสริยาบุญมาก ททท.สำนักงานกาญจนบุรี นายสาพันธ์รุ่งโรจนพนิช สมาชิกวุฒิสภา คณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี บุคลากร หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเนืองแน่น ทั้งในพื้นที่อาคารเรียนรวม และผู้ที่เข้าร่วมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมกว่า สามร้อย คน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความจงรักภักดี ของพสกนิกรชาวกาญจนบุรี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมดนตรีในสวน H.M. Song อว บรรเลงเพลงของพ่อ ไม่เพียงแต่เป็นการเทิดพระเกียรติเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีที่ช่วยให้เยาวชนได้สืบสานและเข้าใจในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทย ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์อันเป็นอมตะ สร้างความสมัครสมานสามัคคี และหล่อหลอมจิตใจให้คนในสังคมมีแต่ความผาสุกร่มเย็น
สมาชิกวุฒิสภา ท่านสมบูรณ์แขกสมบูรณ์ ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับซึ่งวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับหลายกระทรวงนะครับที่สังกัดในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผอทททนะครับสำนักงานกาญจนบุรีนะครับท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านรองผอสพมกาญจนบุรีนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับแล้วก็ท่าน ท่านผู้กำกับเจี๊ยบนะครับนะชื่อเล่นกันหรือว่าในส่วนของเทศบาลเมืองปากแพรกนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลหนองบัวแล้วก็จะมีในส่วนของอบตอบตหนองบัวและอีกหลายๆโรงเรียนนะครับที่มาร่วมนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับตลอดจนท่านผู้บริหารนะครับมหาครับ กระผมในนามคณะกรรมการดำเนินโครงการครับดนตรีในสวน H.M. Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหานะครับอย่างยิ่งเลยนะครับที่ท่านอธิการบดีนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีหรืออวนะครับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในจังหวัดกาญซึ่งถือว่าเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชสมภพราชบรมนาถบพิตร
รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ดนตรีในสวน H.M. Song อวบรรเลงเพลงของพ่อในวันนี้นะคะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติใน สาม โอกาสได้แก่นะคะ วันคล้ายชาติด้วยนะคะ และก็เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรม พระบรมนาถบพิตรนะคะ ที่ทรงอุทิศพระวรกาย พระราชหฤทัยและพระปัญญาอันลึกซึ้ง ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ อันเป็น อันนำความผาสุกและประโยชน์สุขมาสู่ประชาชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ท่านทรงครองราชย์มา
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยการรับรู้ด้วยนะคะเรียนเชิญด้านบนเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะถ่ายภาพร่วมกันเลยช่างภาพของมหาวิทยาลัยค่ะนับหนึ่งสองสามนะคะ อีกภาพค่ะนับหนึ่งสองและสามนะคะ เรียบร้อย
ถึง แคว้นใด ไม่ สำราญ เหมือน บ้านเรา ชื่นชมคำเช้า สุขทวี สาวจากพื้นดิน มีสุขเสรีสันติพร้อมไม้ สมบูรณ์ ไรนาสุขใส ใต้ฟ้า แหลมทองรวมพี่รวมน้องช่วยกัน รัก